ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงบ่ายวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบสาม เดือนตุลาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดกุนซืออย่างทางด้านมาโกโตะ เทกุระโมริครับออกมายอมรับหลังเกมว่าทีมครับต้องเจอปัญหาเรื่องนักเตะจึงจำเป็นแหละครับที่จะต้องเปลี่ยนตัวเกือบยกทีมในเกมที่เปิดบ้านดวลกับโปลิศเทโร เอฟ ซี นั่นเองนะครับ และล่าสุดเลยครับหลังเกมดังกล่าวครับทางด้านมาโกโตะ เทกุระโมริครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าจากที่เราแพ้เกมที่แล้วครับมันก็เป็นเรื่องที่เรายอมรับไม่ได้อยู่แล้วครับหากต้องแพ้ต่อเนื่องแต่ชัยชนะวันนี้ครับก็พอใจกับชัยชนะเกมนี้ครับและสาเหตุที่เราเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งเพราะมีนักเตะติดโทษแบนและบาดเจ็บเพิ่มรวมถึงท้องเสียหลายคนก็เพิ่งเป็นตอนเมื่อเช้าครับก็เลยมีการเปลี่ยนทีมกระทันหันแต่อย่างไรก็ตามครับคนที่ลงสนามเกมนี้ครับก็ถือว่าทดแทนกันได้เป็นอย่างดีและการที่เราเปลี่ยนผู้เล่นครั้งนี้ครับอาจจะไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกแต่ก็มาจากสาเหตุที่ฉุกเฉินจริงๆครับเราจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแต่กลายเป็นว่าพวกเขาครับทำได้ดีในเกมนี้และเป็นผลดีในการปรับสำหรับเกมต่อไปเมื่อนักเตะกลับมาพร้อมสมบูรณ์และทางด้านอดิศักดิ์ครับแม้จะเคยซ้อมมาบ้างเลยครับแต่ค่อนข้างที่จะกังวลเพราะเขาถนัดข้างซ้ายครับแต่ต้องมาเป็นกองหลังทางขวาซึ่งช่วงแรกครับก็มีปัญหาเรื่องการเปิดบอลแต่พอเกมเริ่มผ่านไปครับเจ้าตัวก็ทำได้ดีขึ้นและใช้ความสามารถที่เขามีอยู่รวมถึงการจับคู่กับทางด้านกาเซโอก็ค่อนข้างทำได้ดีเลยแหละครับและนอกจากนี้ครับกองหลังสี่คนของเราครับเราได้เปลี่ยนแปลงทั้งหมดโดยที่ทางด้านข้างครับทางด้านนาคินวิเศษชาติและทางด้านอภิสิทธิ์โสรดาครับอาจจะไม่ได้โอกาสจากนัดที่แล้วมากเท่าไหร่ทั้งสี่คนก็สมบูรณ์และทำผลงานได้ดีอีกด้วยแหละครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าโอกาสลงสนามครับโดยเฉพาะสามคนที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามในฤดูกาลนี้ครับทั้งทางด้านนาคินอดิศักดิ์และทางด้านกาซิโอแต่วันนี้ครับก็พอใจกับผลงานระดับหนึ่งซึ่งระหว่างเกมครับเราก็โดนโต้กลับปล่อยทางด้านดานิโรครับของเทโลได้หลุดเดี่ยวแม้ทางด้านอภิสิทธิ์จะสกัดทันแต่การจัดการยามที่ทีมเสียบอลอย่างไรทำได้ไม่ดีก็ต้องกลับไปปรับปรุงกันต่อไปแหละครับโดยตรงนี้ครับเราก็ต้องมองเป็นปัญหาเลยครับแต่หากคิดมากไปส่งผลให้กดดันตัวเองก็พยายามถอยออกมาครับและเทียบระหว่างเกมเยากับเกมเยือนครับแต่แน่นอนเลยครับนอกจากปัจจัยเรื่องสภาพแวดล้อมเลยครับก็คือรูปแบบการเล่นอย่างเป็นทีมเยือนไม่ว่าจะเป็นการเจอกับคู่แข่งพอเป็นเจ้าบ้านเขาก็จะฮึกเหิมกว่าตรงนี้เองครับเราต้องพยายามปรับว่าทำไมการเล่นในบ้านของเราเล่นได้ดีแต่กลับไปไม่สามารถทำได้ดีในเกมที่เราต้องออกไปเยือนและสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือพื้นสนามเกมเยือนครับซึ่งก็อาจจะเปรียบเทียบกับสนามของเราได้ก็คงจะแตกต่างกันออกไปมันก็เป็นประเด็นของเราครับที่จะต้องทำอย่างไรให้ยืดหยุ่นรับมือกับสภาพแวดล้อมให้ได้ด้วยเลยครับและในส่วนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลลีโวทลีครับนัดที่สนาม บี จี Stadium ครับในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนั่นเองเนี่ยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าเจชนาธิป สรงกระสินธิ์กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านชนาธิป สรงกระสินธิ์ครับออกมาขอบคุณโค้ชครับที่โอกาสกลับมาลงสนามแม้จะเพิ่งกลับมาซ้อมได้เพียงแค่สองวันและเชื่อมั่นเลยครับว่าทางด้านคาวาซากิ ฟรอนตาเล่หลังยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อย่างแน่นอนเลยครับโดยสัปดาห์ชนาธิป สรงกระสินธิ์ครับหรือพี่เจของเราครับกองกลางของทางด้านคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ครับออกมาเปิดใจหลังช่วยทีมเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเกียวโตสะอาดสามประตูหนึ่งในศึกเจลีกนัดต่อค้างครับเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองเลยครับและโดยในเกมนี้ครับทางด้านชนาธิป สรงกระสินธิ์ครับได้รับโอกาสลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงก่อนทำไปหนึ่งแอสซิสต์ช่วยทีมทำให้ตอนนี้ครับโอกาสลุ้นแชมป์กลับมามีอีกครั้งหลังเก็บไปได้หกสิบแต้มตามหลังทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอยู่สองแต้มซึ่งยังมีโปรแกรมการแข่งขันอีกทีมละสองนัดเท่านั้นเองนะครับและในส่วนที่ล่าสุดเลยครับทางด้านชนาธิป สรงกระสินธิ์ครับได้ออกมาเปิดเผยหลังจบเกมเลยครับว่ารู้สึกดีใจครับที่ตัวเองได้หายจากการบาดเจ็บกลับมาลงสนามอีกครั้งก็ต้องขอขอบคุณโค้ชเลยครับที่เชื่อใจเพราะผมเพิ่งกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แค่สองวันเองส่วนในเรื่องของแอสซิสต์ครับก็ดีใจเลยครับและผมว่าทางด้านโชโกซังครับขอมุงได้ดีมากๆจริงๆแล้วครับผมชอบที่จะลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลเยอะๆวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลเป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นที่ทางด้านคาวาซากินะครับก่อนหน้านี้ครับเราได้เล่นแต่มันก็เงียบๆเหมือนไม่ได้เล่นในบ้านแต่วันนี้ครับเพราะเสียงเชียร์จากแฟนบอลเลยช่วยเราได้สามแต้มสำคัญและมีส่วนสำคัญมากๆเลยเลยครับและแน่นอนเลยครับว่าพวกเราครับเป็นทีมที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วเลยครับและผมเชื่อเลยครับว่าฟุตบอลมันยังไม่ได้จบในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะครับและนัดสุดท้ายของฤดูกาลสุดท้ายครับผมเชื่อว่าพวกเราครับสามารถกลับมาได้ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วเลยครับและโดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านวิสเซลโกเบในศึกเจลีกนัดที่สามสิบสามครับในวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกาครับตามเวลาประเทศไทยก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ของทางด้านสยามสปอร์ตติดตามกันได้เลยครับพาทางด้านชนาธิป สรงกระสินธิ์ครับไปลุ้นแชมป์เจลีกด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรกันหน่อยครับของคนนี้เริ่มกลับมาแล้วครับเมื่อล่าสุดครับยิงหนึ่งประตูอีกด้วยและล่าสุดเช่นกันครับทางด้านแนวรุกของเดรบิตอย่างทางด้านเจ้าเทออกมาขอบคุณผู้ร่วมทีมเลยครับที่ช่วยเจ้าตัวทำผลงานได้ดีและออกมายอมรับเลยครับว่าหวังที่จะทำผลงานเพื่อทีมกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นให้ได้เช่นเดียวกันเลยครับและสำหรับความเคลื่อนไหวครับหลังเกมนัดต่อค้างครับที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนจากโปลิศเทโร เอฟซีในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ครับก่อนที่ทัพเดบิตครับจะโชว์ฟอร์มแข็งแกร่งในบ้านครับถล่มเอาชนะมังกรรุ่งเงินไปสามประตูต่อหนึ่งเก็บสามคะแนนได้สำเร็จและด้านเจริญศักดิ์วงกรครับในรุกของทีมครับก็ได้ออกมาเปิดใจเช่นกันครับหลังเจ้าตัวมีชื่อเป็นคนยิงประตูในเกมนี้อีกด้วยเลยครับและในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านเจริญศักดิ์วงกรได้ออกมาเปิดเผยหลังเกมเลยครับว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันทำงานในเกมนี้เลยครับเกมที่แล้วครับเราแพ้มาและเกมนี้ครับเราจึงต้องการสามคะแนนมากๆต้องขอขอบคุณทุกคนเลยครับที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีที่สุด ยอมรับเลยครับว่าเกมนอกบ้านเรายังไม่ดีแต่เราก็ได้ดีในบ้านครับโค้ชพยายามที่จะปลุกความเป็นนักสู้ของบีจีทุกคนครับทำงานหนักเราพยายามที่จะเก็บสามแต้มให้ได้ทุกนัดเพราะเราเสียแต้มไปเยอะเราจะพยายามกลับไปอยู่ในจุดควรที่จะเป็นผมพยายามเลยครับที่จะทำงานหนักก็ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมทีมครับที่มอบโอกาสให้พิสูจน์ตัวเองทำงานหนักเพื่อเป็นทีมหลักและจะเก็บสามแต้มเพื่อแฟนบอลทำให้แฟนบอลแฮปปี้ให้ได้เลยครับและโดยอย่างที่บอกไปครับสำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ครับนัดที่เก้าของสโมสร บี จี พี ยู ครับก็จะเล่นในบ้านอีกนัดครับพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมครับที่สนาม บี จี Stadium เวลา สิบเก้านาฬิกาตรงนั้นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ